ได้ผ้าเช็ดตัว
หลังจากตัดสายสะดือก็ห่อผ้า
อืม
ห่อเป็นเอสกิโม
อืม อันนี้ก็จะห่ออีก
เอาแขนเข้าซอกเข้าแขน เข้าซอกแขน แม่แขนดุกดิกมาจับสายสะดือได้
อุ้มน้อง
เสร็จแล้ว
การให้นมลูกอ่ะ
เข้าเต้า
เข้าเต้า ฟักหน่อย ให้นมลูก คนมีลูกแล้วก็สบาย
แต่วิธีห่อผ้า หนูห่อไม่ได้เหมือนอาจารย์สอน
มันมีตั้งหลายวิธี
หรือว่าสอน